สบายดีพี่น้องพบพ้อแม่น้องสิงห์คือเก่าเนาะมื้อนี้ได้เมนูได้ผักมาพี่น้อง มื้อนี้สิอ่อมปลาดุกสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกเด้อ อันนี้ข้าวคั่วเนาะอันดับแรกเราต้องคั่วข้าวคั่วก่อน คั่วข้าวคั่วหอมๆก่อนเนาะพี่น้องเหลืองๆ เดี๋ยว คั่วข้าวคั่วก่อนเนาะ ได้ที่แล้วพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องสิงห์ก็สิเอาไปปั่นเลยเนาะพี่น้องพอเลยเนาะเหลืองๆหอมๆปั่นเรียบร้อยพี่น้องก็สิออกหน้าตาประมาณนี้เนาะ นี่หอมหอมขัวเองหอมพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิไปเตรียมผัก เตรียมอุปกรณ์ในการอ่อมปลาดุกมื้อนี้เนาะนี่ผักพี่น้อง อันนี้ผักคาดเนาะบ้านแม่น้องสิงห์เอิ้นผักคาดพี่น้องนี่เราก็สิอ่อมใส่เลยนี่ อ่อมปลาดุกอ่อมกบก็ต้องใส่ผักคาดใส่ ผักสะไลหรือผักอีสมด่างขมบ้านเฮาเนาะเดี๋ยวแม่น้องสิงห์ก็สิไปเด็ดก่อนพี่น้องนี่ผักเฮาก็ใส่เท่านี้เนาะ ลืมพี่น้อง ผักอีตู่เนี่ยใส่ตู้เย็น2มื้อก็ซ้ำบ่เลยเนาะพี่น้อง ผักอีตู่ซื้อจากร้านอีสานเฮาเนาะ เดี๋ยวไปเด็ดผักก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ผักพี่น้องเป็นกองทับเลยได้เวลาแกงแล้วพี่น้องนี่แม่น้องสิงห์ก็ต้มน้ำเดือดใส่ ตะไคร้ใส่มะขามเปียกหน่อยหนึ่งพี่น้องแล้วก็น้ำปลาแดกนัวๆ เอามาพริกที่ตำไว้พี่น้องแล้วก็ใส่ อุ้ย เทลงเลยเนาะใส่ อ่อมปลาดุก เราก็สิปิดฝาไว้ก่อน ปลาเราก็เริ่มสุกแล้วเนาะ ซิมเบิ่งทุกอย่างโอเค เราก็สิใส่ข้าวคั่วลงไปเด้อพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดมักข้นมักบ่ข้นเด้อแต่แม่น้องสิงห์มักข้นๆ ข้าวคั่วลงไปเด้อพี่น้อง หอมแท้หอมมาแท้ ใส่อีกเนาะพี่น้อง หมักข้นๆคำเขาคุยเลย โอ้หอมพี่น้องอันนี้สูตรแม่น้องสิงห์เด้อพี่น้อง สังเกตผักพี่น้องผัก อันนี้ ผักอีตู่เฮาเนาะนี่ผักคาดผักกันสไลด์ผสมกัน แม่น้องสิงห์ก็สิเอาลงไปเลยพี่น้อง แล้วก็สิค่อยๆ ค่อยๆ เอาลงกันพี่น้อง ผักหมด เพราะว่าอ่อมกินผักเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องสิงห์ก็สิใส่ผักไปก่อนนะพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ น่ากินเด้อ นี่แซ่บ ผักพี่น้อง เน้นผัก เน้นผัก อ่อมปลาดุกพี่น้อง นี่น้ำผักออกมาเล็กน้อย พอดีเฮา มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวเที่ยงนำกัน เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่น้องสิงห์หน่อยเด้อพี่น้อง ผักอีตู่ก็เอาลงเลยได้พี่น้องเอ้ย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ หอมหุยหุย ปิดแก๊สนะพี่น้อง เข้ามาฮับชมแม่น้องสิงห์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็ห่างหายจากยูทูบเนาะพี่น้อง บ่ค่อยได้เข้า โอ้ย จามพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาฮับชม เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องสิงห์ ขอบคุณหลายๆ เด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี